สวัสดีผู้ชม ผู้ติดตามทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนครับ วันนี้มาชม เฮลิคอปเตอร์นะครับ แตะพื้นนะครับ ครับนี่ครับคือ Bell 412นะครับ4ใบพัดนะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็น EPI หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจผู้ที่รู้ในเรื่องของเครื่องนะครับ แนะนำด้วยนะครับ ทางช่องสวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นรุ่น EPI หรือเปล่าครับ นี่เป็น Bell 412 นะครับ ขนาด มี4ใบพัดนะครับ หมายเลขประจำเครื่องก็จะเป็น 2613 นะครับ อากาศยานสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ข้างในเบาะจะมีเบาะข้างนะครับ จะสะท้อนแสงหน่อยนะครับ เบาะข้างนี่ก็2ที่นั่งนะครับ เบาะ ตรงกลางนี้เป็น5ที่นั่งนะครับ ข้างหน้า2ที่นั่งนะครับ ตรงนี้ ข้างหน้าอีก2ที่นั่งนะครับดูข้างในนิดหนึ่งนะครับ สวยมากครับลำนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่าๆแล้วครับถ้าเป็น เบล412เนี่ยครับ ก็ฝากติดตามฝาก กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับทาง สวนหลานองศากะตาเหมืองนะครับ เป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของอากาศยานหน้า เฮลิคอปเตอร์และก็ในเรื่องของเกษตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจของ ผมเองนะครับ ก็ต้องมา ถือโอกาสได้ถ่ายให้ชมด้วยนะครับก็มาปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ นี่ครับสวยมากครับลำนี้เบล412นะครับ หมายเลข2613นะครับ อากาศยานสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ พิกัดที่ลงวันนี้อยู่ที่โรงเรียนภูมิซรอลวิทยานะครับตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ สวยมากครับ เดี๋ยวรอรับชมอีกครั้งนะครับช่วงที่หอยกตัวขึ้นนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ฝากกดติดตามอีกครั้งนะครับ มีข้อแนะนำมีข้อติชมอะไรก็ฝากไว้ที่ทางช่องเลยนะครับ ยินดี ให้ติชมเลยนะครับ ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับวันนี้มาปฏิบัติหน้าที่ก็ถือโอกาสถ่าย เฮลิคอปเตอร์ให้ชมเลยครับก็รอดูการยกตัวของเบล412แล้วกันนะครับ